เนี่ยค่ะ เดรสชุดนี้นะคะ อ่าเขาจะเป็นคล้ายๆกับเขาแน่นแน่นช่วงนี้นะคะ ช่วงหน้าอกแล้วก็สะโพกนะคะ แต่ช่วงล่างได้นะคะ ทีนี้ช่างซ่าจะมา อ่าให้ให้เห็นการแทรกผ้านะคะ เนี่ยค่ะ แทรกผ้าเป็นตัว A ลงไปนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เป็นเป็นตัว V นะคะ ข้างล่างเราก็เอาแค่นี้นะคะ เนี่ยเป็นตัว V ขึ้นมาเนี่ยค่ะ นะคะ แล้วก็ นะคะ วิธีวิธีอ่า วิธีที่ เนี่ยค่ะ วิธีแทรกผ้าที่ว่าแน่นหน้าอกกับแน่นเอวเฉยๆแน่นติดไอ้ตรงนี้กับช่วงนี้นะคะ ช่วงปลายได้นะคะ ช่วงช่วงข้างบนนี้พอดีแขนพอดีนะคะ เนี่ยค่ะ แทรกเป็นตัว ตัว V นะคะ แล้วก็มาจดกันนะคะ เนี่ยค่ะ ความยาวก็ตัดนะคะ พอดีเราได้ผ้าสีเดียวกันค่ะ ออกสมมุติว่าออกสามนิ้วแล้วก็ข้างบนสามข้างล่างสาม ถ้ามีซับก็ขยายซับข้างในด้วยนะคะ ซับข้างในด้วยนะคะ ถ้าถ้ามีซับข้างในก็เอ่อขยายนี่ไงคะ ช่วงหน้าอกนะคะ ช่วงหน้าอกช่วงนี้นะคะ แต่ถ้าชายได้อย่างอื่นได้ก็ไม่ต้องไปแกะนะคะ ถ้าแขนเข้าได้ก็ไม่ต้องแกะนะคะ คือช่วงหน้าอกแน่นกับช่วงเอวแน่นเฉยๆนะคะ นี่คือเทคนิคนะคะ ซับซับนี้ก็ขยายนะคะ ข้างในนี้ก็ขยายนะคะ ถ้าเราไม่ขยายก็จะไม่ balance กันนะคะ อันนี้คือข้อคิดนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือคืออกช่วงอกนะคะ แหลมๆด้านในนะคะโค้งริมนะคะ อันนี้เราแน่นหน้าอกกับแน่นเอวนะคะ คือติดท้องติดท้องกับติดหน้าอกนะคะ ในเคสของเดทนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แทรกนี้แล้วก็แกะตรงไหนก็ประกอบคืนตรงนั้นนะคะ เห็นไหมล่ะคะ นี่แหละค่ะ มาแนะนำอ่าแกะเดทวิธีแน่นอกแล้วก็แน่นหน้าท้องนะคะ แต่ส่วนอื่นได้นะคะ